สวัสดีครับอยู่ในช่อง Theycallmepete นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวโมเดลรถ Lamborghini Huracan Performante นะครับ เป็นสเกล1:14 นะ ซึ่งเป็นงานของ Takara Tomy นะครับ นี่เนาะ นี่นะครับ นี่นะครับคือตัว packaging เนาะ โอเคเราไม่เกริ่นแล้วเราไม่พูดมากแล้วกันเนาะ เรามาดูรายละเอียดของตัวโมเดลกันก่อนเลยแล้วกันเนาะ ขอพูดนิดนึงคือคันนี้ผมซื้อที่เดอะมอลล์นะครับผม <laughs> อาจจะมีติ๊กเกอร์นี้ติดมาด้วยเนาะ โอเคนะครับ เรามาลองมาดูกันเลยนะ ซูม นี่นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีเขียนว่า Lamborghini Huracan Performante นะ Takara Tomy นะครับ แล้วก็รูปตัวรถ Lamborghini เนาะ number 34 นะครับ นี่ด้านข้างก็เป็นอย่างนี้เนาะ ด้านข้างนะครับ ด้านหลังก็เป็นอย่างนี้นะ ด้านบนนะครับ ก็มีเขียนว่า Automobile Lamborghini นะ เป็นติ๊กเกอร์ลายลิขสิทธิ์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะว่าโมเดลรถคันนี้มีลิขสิทธิ์แล้วนะ นี่นะครับ ด้านข้างด้านหนึ่งนะ ด้านบนด้านล่างด้านล่างนะครับ ผลิตที่ประเทศเวียดนามนะ นะครับ ขอเกริ่นก่อนคันนี้นิดนึงว่า คันนี้ราคาว่าราคาน่าจะ219 บาทแหละ ลองเอาติ๊กเกอร์ตรงนี้ออก โอ้เดี๋ยวมันไม่ใช่219มัน229 my gosh <laughs> เราก็คิดว่า219นะ โอเคนะครับ จริงๆคันนี้รอบแรกผมจะไม่ซื้อแล้วไอตัวแลมโบเนี่ยไอคันเนี้ยแต่มันมีตัวโชว์ไง มีตัวโชว์แล้วเห็นตัวโชว์มันเป็นสีส้มสีส้มด้านเห็นเป็นสีส้มด้านนั้นเลยก็แบบ เฮ้ยสวยดีเลยก็ซื้อมาเลยนะครับ ซื้อเพราะตัวโชว์คันนี้ปกติผมไม่ค่อยซื้อเพราะตัวโชว์นะถ้าตัวโชว์จะซื้อเพราะตัวโชว์จริงๆอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นโทรศัพท์นะพวกโมเดลรถส่วนใหญ่จะแบบ อยากได้เดี๋ยวนั้นเลยแต่เนี่ยอันนี้ซื้อเพราะตัวโชว์นะครับ <laughs> ถือว่าเป็นคันแรกแล้วกันที่ซื้อมาเพราะมีตัวโชว์นะครับโอเคนะครับ เอาออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับผม มาเอาออกกันเนาะ ตอนนี้ผมมองจอกล้องอยู่นะ ว้าวว้าว นี่นะครับ อุ้ยตัวโมเดลก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> สวยเหมือนกันนะเนี่ย นี่นะครับ โอเคเรามาดูรายละเอียดตัวโมเดลกันเลยแล้วกันเนาะ ตัวโมเดลนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีโลโก้ Lamborghini นะ มีรายละเอียดของไฟนะครับผม ด้านข้างนะครับ ก็เป็นอย่างนี้เนาะ มีลายธงชาติแบบ อิตาลีอ่ะหรือเป็นลายของตัว Lambo แล้วกัน ผมเรียกว่าลายตัว Lamborghini แล้วกันเนาะ นี่คือลายของตัว Lamborghini นะครับ แล้วก็ มีเขียนว่า Performante อยู่ตรงนี้นะครับ แม็กเป็นดำทองเนาะ ด้านหลังนะครับก็เขียนว่า Lamborghini นะ แล้วก็สปอยเลอร์นะครับ ด้านข้างด้านหนึ่งก็มีอย่างนี้เนาะ ด้านบนนะครับ ด้านล่างนะครับ มีเขียนว่า Lamborghini Huracan Performante นะครับ Made in เวียดนามปี 2017 นะ สเกล1:62 นะครับ Number 34 นะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย See you again next time เอาจริงๆคันนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย แอโรไดนามิกน่าจะดีเลยคันนี้นะครับ